ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของค่ายดาวสามแฉกอย่าง Mercedes-Benz กันครับ รุ่นนี้คือเจเนอเรชันใหม่ล่าสุด ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก อย่าง Mercedes-Benz E-Class ซึ่งมาพร้อมกับดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่เหนือกว่าและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งความหรูหราและความสปอร์ต เรียกได้ว่าเป็นรถซีดานหรูที่หลายคนตั้งตารอมากที่สุดในปีนี้เลยทีเดียว เริ่มจากการออกแบบภายนอกก่อนครับ Mercedes-Benz E-Class สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเอกลักษณ์ใหม่ที่ดูหรูหราแต่ยังคง ดี เอ็น เอ ของความเป็นเบนซ์ไว้อย่างครบถ้วน ด้านหน้าจะเห็นชัดเจนกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยวและสง่างาม ไฟหน้า แอล อี ดี ดิจิตอลไลท์แบบใหม่ที่คมชัดและมีดีไซน์เฉพาะตัว ให้ทั้งความหรูหราและความล้ำยุค เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้เน้นความเรียบหรู แต่ก็มีความสปอร์ตผสมผสานอย่างลงตัว ส่วนด้านข้างรถใช้เส้นสายที่คมชัดตั้งแต่ฝากระโปรงไปถึงท้ายรถ ทำให้ดูปราดเปรียวและพรีเมียมมากขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่มีให้เลือกหลายแบบ ตั้งแต่ขนาด สิบแปด นิ้วจนถึง ยี่สิบ นิ้วทำให้ยืนพื้นด้วยบุคลิกที่ดูหรูและมั่นคง สำหรับด้านท้ายไฟท้ายแบบเลดทรงใหม่ถูกออกแบบให้ดูบางและยาว เชื่อมต่อกับเส้นสายตัวถังได้อย่างลงตัว พร้อมกันชนหลังที่เสริมด้วยโครเมียม ทำให้ภาพรวมของ E-Class ใหม่นั้นดูหรูหราและทรงพลังมากขึ้นกว่าเดิม เรียกได้ว่าแค่เห็นภายนอกก็บอกได้ทันทีว่านี่คือการอัปเกรดครั้งสำคัญของรถซีดานหรูในระดับกลางของ Mercedes-Benz เข้าสู่ภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ จุดเด่นที่ทุกคนรอคอยคือเทคโนโลยีใหม่ที่ Mercedes-Benz ใส่มาแบบจัดเต็มห้องโดยสารของ E-Class สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราและดิจิทัลคอกพิทแบบเต็มรูปแบบ แผงหน้าปัดและหน้าจอกลางเป็นแบบซูเปอร์สกรีนคล้ายกับที่เราเคยเห็นใน อี คิว เอส โดยเป็นจอ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมตั้งแต่ฝั่งคนขับไปถึงผู้โดยสารด้านหน้า รองรับทั้งระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Generation ล่าสุดการแสดงผลชัดเจนรองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย และยังมีระบบ เอ ไอ ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับเพื่อปรับการทำงานให้ตรงกับความต้องการของเราได้ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่หุ้มหนังแท้ตัดเย็บอย่างประณีต เบาะนั่งหรูหราด้วยวัสดุคุณภาพสูง มีให้เลือกทั้งหนังนาป้าและหนังสังเคราะห์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบปรับไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่มีเฉดสีให้เลือกนับร้อยสี ทำให้บรรยากาศหรูหราและทันสมัยสุดๆ เบาะหลังให้พื้นที่กว้างขวาง นั่งสบายแม้ในการเดินทางไกลพร้อมด้วยเทคโนโลยีความบันเทิงเต็มรูปแบบที่ผู้โดยสารด้านหลังก็สามารถควบคุมได้เช่นกัน ในด้านสมรรถนะ Mercedes-Benz E-Class สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายเครื่องยนต์เริ่มจากเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบเทอร์โบที่มาพร้อมระบบ Mild Hybrid อี คิว Boost ที่ช่วยเพิ่มแรงม้าและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ต่อด้วยเครื่องยนต์ดีเซลที่ปรับปรุงใหม่ให้สะอาดและเงียบกว่าเดิม และยังมีรุ่น Plug-in Hybrid ที่วิ่งด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร เรียกได้ว่าเป็นซีดานที่ทั้งแรงและรักโลกไปพร้อมกัน สำหรับรุ่นสมรรถนะสูงจะมีเครื่องยนต์ หก สูบที่ให้กำลังเกิน สามร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อน ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี ที่ช่วยให้การยึดเกาะถนนดีเยี่ยมไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางไกล ด้านการขับขี่ Mercedes-Benz ได้ใส่ระบบช่วงล่างถุงลม AIRMATIC Generation ใหม่ที่สามารถปรับระดับอัตโนมัติให้เหมาะกับสภาพถนน และยังมีโหมดการขับขี่ที่เลือกได้หลากหลาย ตั้งแต่ Comfort Sport จนถึง Individual ให้ผู้ขับสามารถปรับบุคลิกการขับได้ตามใจชอบ การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำขับสนุกแต่ยังคงความนุ่มนวลแบบรถหรูตามสไตล์ Mercedes-Benz ด้านความปลอดภัยนั้นก็จัดเต็มเหมือนเดิมครับ มีระบบช่วยขับอัจฉริยะอย่าง Active Distance Assist Active Lane Keeping Assist ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และยังมีเทคโนโลยีขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ที่สามารถช่วยควบคุมรถในบางสถานการณ์ได้ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรถที่ปลอดภัยที่สุดในคลาสนี้ มาถึงเรื่องราคากันบ้างครับ Mercedes-Benz E-Class สองพันยี่สิบหก เปิดตัวด้วยราคาที่เริ่มต้นประมาณ สามจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจไปจนถึงกว่า ห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปหรือ Plug-in Hybrid สมรรถนะสูงแน่นอนว่าขึ้นอยู่กับสเปคและออปชันที่เลือก แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีสุดล้ำความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมก็บอกได้เลยว่าคุ้มค่ากับการเป็นเจ้าของ สรุปแล้ว Mercedes-Benz E-Class สองพันยี่สิบหก คือรถซีดานหรูที่ก้าวไปอีกขั้นในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวทันสมัย ห้องโดยสารดิจิทัลที่หรูหราเทคโนโลยีที่อัจฉริยะสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม และระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับคนที่มองหารถหรูซีดาน วีหรูหราที่กำลังเป็นที่จับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก อย่าง Mercedes-Benz จี แอล ซี รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมการออกแบบที่ล้ำสมัย ภายในที่หรูหราเทคโนโลยีที่จัดเต็มรวมถึงสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือระดับ และราคาที่น่าสนใจมากสำหรับสายรักความหรูและการใช้งานที่ครบเครื่อง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองพันยี่สิบหก ต้องบอกว่ามีการพัฒนาให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่พร้อมลายเส้นโครเมียม และโลโก้ดาวสามแฉกที่โดดเด่นทันสมัย ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบพร้อม Daytime Running Light ลาย signature ที่เป็นเอกลักษณ์ เสริมให้หน้าตาของรถดูพรีเมียมและทรงพลังมากขึ้น ตัวถังออกแบบให้มีเส้นสายที่เรียบหรูแต่ยังคงความสปอร์ต เส้นโค้งตามด้านข้างให้ความรู้สึกปราดเปรียว ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่เพิ่มมิติความหรูหรา ด้านท้ายมาพร้อมไฟเลดเต็มรูปแบบและกันชนที่เสริมความดุดัน เรียกได้ว่า จี แอล ซี รุ่นนี้มีความลงตัวทั้งความสวยงาม ความหรูหราและอารมณ์สปอร์ตในคันเดียว เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร Mercedes-Benz จี แอล ซี สองพันยี่สิบหก จะสัมผัสได้ถึงความล้ำสมัยที่ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด แผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ รุ่นล่าสุดที่ใหญ่ขึ้นคมชัดและตอบสนองได้อย่างลื่นไหลรองรับการสั่งงานด้วยเสียงและระบบสัมผัสเต็มรูปแบบ มาตรวัดดิจิทัลแบบ Full Digital Cockpit แสดงข้อมูลครบถ้วนเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้เกรดพรีเมียม นั่งสบายและสามารถปรับได้หลายทิศทาง พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ ระบบไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับได้หลายสีสร้างบรรยากาศหรูหราแบบเฉพาะตัว พื้นที่ด้านหลังออกแบบให้กว้างขึ้นกว่าเดิม ผู้โดยสารนั่งสบายแม้ในการเดินทางไกล และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ใหญ่พอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและทริปเดินทาง ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย จี แอล ซี สองพันยี่สิบหก ยังคงจัดเต็มเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบช่วยรักษาช่องทางรวมถึงกล้องรอบคันความละเอียดสูง ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองมั่นใจมากขึ้น มาถึงเรื่องสมรรถนะ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายรุ่นตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน ดีเซล หรือ Plug-in Hybrid และที่น่าสนใจมากคือเวอร์ชันไฟฟ้าเต็มรูปแบบ อี คิว ที่จะตอบโจทย์อนาคตขององค์การขับเคลื่อน ตัวเครื่องยนต์พัฒนามาเพื่อให้ทั้งความแรงและประหยัดพลังงาน การขับขี่นุ่มนวลและเงียบแต่เมื่อกดคันเร่งก็ยังให้พละกำลังที่ตอบสนองได้ทันใจ ระบบช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่เพื่อให้ทั้งความสบายและความมั่นใจในการเข้าโค้ง รวมถึงระบบขับเคลื่อน ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี ที่ทำงานอย่างชาญฉลาดช่วยให้ควบคุมรถได้ดีในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนเมืองเรียบหรูหรือเส้นทางธรรมชาติที่ท้าทาย ด้านราคาของ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองพันยี่สิบหก ก็ถือว่าแข่งขันได้ดีในตลาดรถหรู โดยในต่างประเทศราคาจะอยู่ในช่วงประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นเครื่องยนต์และออปชันที่เลือก ส่วนในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นราว สี่จุดสอง ถึง ห้าจุดห้า ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หรือเทคโนโลยีล้ำสมรรถนะที่ครบและความเป็นแบรนด์ระดับโลกแล้ว ถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่มองหารถ เอส ยู วี หรูหราที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงและภาพลักษณ์ สรุปแล้ว Mercedes-Benz จี แอล ซี สองพันยี่สิบหก คือรถ เอส ยู วี หรูที่ผสมผสานทุกองค์ประกอบได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่พรีเมียม ภายในที่หรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่ครบทุกการใช้งานและราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์หรูในเซกเมนต์นี้ จี แอล ซี รุ่นใหม่น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียว นี่คือการรีวิว Mercedes-Benz จี แอล ซี สองพันยี่สิบหก จาก Wheel Wonder ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันครับขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ Mercedes-Benz จี แอล อี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมงานออกแบบที่ดูโฉบเฉี่ยวและสง่างามมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่พร้อมลวดลายโครเมียมเงางาม ประกอบกับโลโก้สามแฉกขนาดใหญ่ตรงกลางที่บ่งบอกเอกลักษณ์ของแบรนด์ได้อย่างชัดเจน ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่บางเฉียบมาพร้อมเทคโนโลยี digital light ให้ความสว่างที่คมชัดและเพิ่มความปลอดภัยเวลาขับในเวลากลางคืน เส้นสายตัวถังเน้นความโค้งมนผสมผสานกับเหลี่ยมคมที่ดูทันสมัยและมีมิติ ชุดล้ออัลลอยขนาดใหญ่ตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นิ้วในรุ่นท็อปช่วยเสริมภาพลักษณ์ความหรูหราพร้อมสปอร์ตไปในตัว บั้นท้ายของรถยังคงเอกลักษณ์ความเป็น จี แอล อี แต่มีการปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูหรูและโมเดิร์นมากขึ้น ไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่บางและยาวรับเข้ากับเส้นสายตัวรถได้ลงตัว กันชนท้ายดีไซน์สปอร์ตพร้อมท่อไอเสียคู่สแตนเลสที่ซ่อนในดีไซน์โครเมียมเรียบหรู ทำให้รถคันนี้ยืนหนึ่งในถนนได้แบบไม่ต้องพยายาม เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่าความหรูหราและความสะดวกสบายถูกยกระดับไปอีกขั้น วัสดุภายในใช้หนังเกรดพรีเมียม ไม้จริงและอลูมิเนียมขัดเงาผสมผสานกันอย่างลงตัวหน้าจอคู่ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ขนาดใหญ่ความละเอียดสูงที่ทำงานด้วยระบบปฏิบัติการล่าสุด แสดงผลได้คมชัดและตอบสนองรวดเร็ว ฟังก์ชันการสั่งงานด้วยเสียงแบบ Hey Mercedes ก็ยังคงมีมาให้และพัฒนาให้ฉลาดยิ่งขึ้น เบาะนั่งแถวหน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบบันทึกตำแหน่งและฟังก์ชันนวด เบาะหลังให้พื้นที่กว้างขวาง นั่งสบายแม้การเดินทางไกล พร้อมระบบปรับอากาศแบบสี่โซน และระบบไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับได้หลายเฉดสีช่วยสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารให้หรูหรามีสไตล์มากขึ้น เรื่องเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ จี แอล อี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยรักษาช่องทางรวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้การขับขี่มั่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น มาถึงเรื่องสมรรถนะกันบ้าง Mercedes-Benz จี แอล อี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน ดีเซล และปลั๊กอินไฮบริด โดยรุ่นที่ได้รับความนิยมคือเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบแถวเรียง สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์จ ให้กำลังสูงสุดประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะ เก้า จี ที อาร์ โอ เอ็น ไอ ซี ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นและรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีรุ่น เอ เอ็ม จี จี แอล อี ห้าสิบสาม ที่จัดเต็มด้วยเครื่องยนต์ หก สูบพร้อมเทคโนโลยี อี คิว Boost ให้กำลังสูงสุดกว่า สี่ร้อยสามสิบ แรงม้าทำให้เร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาประมาณ ห้า วินาทีเท่านั้นส่วนใครที่อยากได้ความแรงแบบสุดขีดก็มีรุ่น เอ เอ็ม จี จี แอล อี หกสิบสาม เอส เครื่องยนต์ วี แปด Bi-Turbo สี่จุดศูนย์ ลิตรที่ให้พลังถึง หกร้อยสาม แรงม้าถือว่าเป็น เอส ยู วี ที่ทั้งหรูหราและแรงแบบรถสปอร์ตเลยทีเดียว การควบคุมก็ยังคงเป็นจุดเด่นของ จี แอล อี ด้วยระบบขับเคลื่อน ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี ที่ช่วยกระจายแรงบิดไปยังล้อได้อย่างเหมาะสม ทำให้ขับได้มั่นใจทั้งบนถนนเรียบและทางออฟโรด ระบบช่วงล่างแบบถุงลม เอ ไอ อาร์ เอ็ม เอ ที ไอ ซี และระบบกันสะเทือน E Active Body Control ทำให้การขับนุ่มนวลและเกาะถนนในโค้งได้ดีเยี่ยม สำหรับราคาจำหน่ายในตลาดโลก Mercedes-Benz จี แอล อี สองพันยี่สิบหก จะเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์หรือราวๆ สองจุดห้า ล้านบาทไทยในรุ่นเริ่มต้นส่วนรุ่น เอ เอ็ม จี จะไต่ไปจนถึงกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์หรือราวๆ สี่จุดสาม ล้านบาท ทั้งนี้ราคาจริงในไทยอาจสูงกว่านี้เนื่องจากภาษีนำเข้า แต่ก็ต้องบอกว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ ทั้งดีไซน์สุดหรูเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่จัดเต็ม โดยรวมแล้ว Mercedes-Benz จี แอล อี สองพันยี่สิบหก คือ เอส ยู วี หรูที่สมบูรณ์แบบในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นความสวยงามภายนอกความหรูหราและสะดวกสบายภายในเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่แรงและมั่นใจรวมถึงความปลอดภัยระดับสูง ถ้าคุณกำลังมองหารถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและการใช้งานส่วนตัว บอกเลยว่า จี แอล อี รุ่นใหม่นี้คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด นี่คือทั้งหมดจากรีวิวของ Wheel Wonder วันนี้ครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆ ที่เราจะนำมารีวิวให้คุณชมกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ เอ็กซ์ ห้า สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและสง่างาม เส้นสายภายนอกถูกปรับให้ดูคมชัดและสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ยังคงเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู แต่ครั้งนี้มีดีไซน์ที่ทันสมัยและผสมผสานกับไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่บางเฉียบและเฉียบคมยิ่งกว่าเดิม ด้านล่างกันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแกร่งและมีมิติ ส่วนด้านข้างตัวรถมาพร้อมกับเส้นโค้งที่ไหลลื่น ดูมีพลังและหรูหราไปพร้อมกันล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม นิ้วเพิ่มความสปอร์ตและบึกบึนส่วนด้านท้ายก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ด้วยไฟท้ายแบบเลดที่ปรับโฉมใหม่ให้ดูเพรียวและหรูหรา เสริมด้วยท่อไอเสียคู่ที่ดูดุดันขึ้น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า สองพันยี่สิบหก จึงถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความหรู ความสปอร์ตและความแข็งแกร่งได้อย่างลงตัว มาต่อกันที่ภายในห้องโดยสารบอกได้เลยว่าหรูหราขึ้นอย่างชัดเจน บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้ออกแบบคอนเซปต์ใหม่ที่เรียกว่า Futuristic Luxury Cabin ภายในตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้คุณภาพสูงไม้แท้แบบหรูหรือแม้กระทั่งการตกแต่งด้วยอลูมิเนียมและไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับสีได้ตามต้องการ หน้าจอควบคุมกลางเป็นแบบ Curved Display ขนาดใหญ่เชื่อมต่อกันระหว่างมาตรวัดดิจิทัลและจอ Infotainment มาพร้อมระบบ iDrive เก้า รุ่นใหม่ที่ตอบสนองรวดเร็วและรองรับการสั่งงานด้วยเสียง รวมถึงการเชื่อมต่อไร้สายกับสมาร์ทโฟนทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay เบาะนั่งคู่หน้ามีระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันนวด เบาะแถวสองกว้างขวางนั่งสบายและยังสามารถเลือกเป็นแบบเจ็ดที่นั่งสำหรับครอบครัวใหญ่ได้อีกด้วย นอกจากนั้น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมกับระบบเสียงจาก Bowers and Wilkins ที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางสุดพรีเมียม และระบบปรับอากาศแบบสี่โซนแยกอิสระทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งสัมผัสได้ถึงความสะดวกสบายอย่างแท้จริง บอกได้เลยว่าถ้าพูดถึงห้องโดยสารของ เอ็กซ์ ห้า รุ่นใหม่นี้คำว่าหรูหราเทคโนโลยีล้ำและนั่งสบายครบจบในคันเดียวแน่นอน ในด้านสมรรถนะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังที่หลากหลายตามความต้องการของผู้ใช้ เริ่มจากเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบแถวเรียง ที ดับเบิลยู Power Turbo ที่ให้พละกำลังเกิน สามร้อยห้าสิบ แรงม้าไปจนถึงรุ่น Plug-in Hybrid ที่ให้พละกำลังรวมกว่า สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้าพร้อมระยะทางการขับขี่ด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวมากกว่า เก้าสิบ กิโลเมตร เหมาะทั้งคนที่ชอบความแรงและคนที่ต้องการความประหยัด สำหรับสายสมรรถนะสุดขั้วก็ยังมีรุ่น เอ็กซ์ ห้า เอ็ม หกสิบ ไอ ที่ใช้เครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo ให้กำลังมหาศาลกว่า ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมงเพียง สี่จุดสาม วินาทีเรียกได้ว่าทั้งเร็วและแรงในแบบฉบับรถสปอร์ต แต่ยังคงความหรูหราในสไตล์ เอส ยู วี ระบบช่วงล่างและการควบคุมก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ เอ็กซ์ ห้า สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบช่วงล่าง Adaptive M Suspension ที่สามารถปรับตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ รวมถึงระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ X-Drive ที่ช่วยให้การยึดเกาะถนนมั่นคงและปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นทางตรงความเร็วสูง ทางโค้ง หรือแม้กระทั่งเส้นทางออฟโรดก็สามารถผ่านไปได้อย่างมั่นใจ ด้านความปลอดภัย บี เอ็ม ดับเบิลยู จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนรวมถึงระบบจอดรถอัตโนมัติ สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำให้การใช้งานในเมืองสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ปิดท้ายด้วยเรื่องราคา บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า สองพันยี่สิบหก มีการเปิดราคาที่แตกต่างกันไปตามรุ่นย่อย โดยราคาเริ่มต้นในตลาดยุโรปอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านบาท ส่วนรุ่นท็อปอย่าง เอ็กซ์ ห้า เอ็ม หกสิบ ไอ ราคาจะทะลุไปถึงราวๆ หนึ่งแสน ยูโร หรือประมาณ สามจุดเก้า ล้านบาท แต่ต้องบอกว่าราคาอาจจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับออปชันและตลาดในแต่ละประเทศ สำหรับประเทศไทยหากนำเข้ามาขายอย่างเป็นทางการ ก็คาดว่าจะมีราคาตั้งแต่ประมาณ ห้า ล้านบาทขึ้นไปแน่นอน สรุปแล้ว บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็น สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวรถหรูรุ่นใหม่ล่าสุด ที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรฐานในตลาดรถซีดานระดับพรีเมียม วันนี้เราจะมาพูดถึง Mercedes-Benz C-Class ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นเจเนอเรชันที่พัฒนาไปอีกขั้น ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยี ความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ในทุกมิติ เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับ Mercedes-Benz C-Class ใหม่ยังคงคาแรคเตอร์ความหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้สามแฉกที่โดดเด่น ชุดไฟหน้าเลดที่คมชัดมากขึ้นมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ลายใหม่ที่บ่งบอกเอกลักษณ์เฉพาะตัว เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูปราดเปรียวมากขึ้น ฝากระโปรงหน้าเน้นความยาวและโฉบเฉี่ยว เสริมด้วยกันชนหน้าที่ดุดันขึ้น ส่วนด้านข้างตัวรถใช้เส้นสายที่ดูสะอาดแต่แฝงด้วยความสปอร์ต ล้ออัลลอยมีให้เลือกหลายดีไซน์ ขนาดตั้งแต่ สิบแปด ไปจนถึง ยี่สิบ นิ้ว ในขณะที่ด้านท้ายรถไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวได้รับการปรับดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกทั้งหรูหราและสมัยใหม่ เส้นกันชนท้ายและปลายท่อไอเสียแบบคู่ยังคงสื่อถึงความพรีเมียมและความแรงในคราวเดียวกัน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในต้องบอกเลยว่า C-Class ปี สองพันยี่สิบหก ยกระดับห้องโดยสารให้ใกล้เคียงกับรุ่นพี่อย่าง E-Class และ S-Class มากขึ้นอย่างชัดเจนแดชบอร์ดออกแบบอย่างหรูหราด้วยจอแสดงผลขนาดใหญ่ทั้งฝั่งคนขับและจอกลางระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ รุ่นล่าสุดที่ตอบสนองได้รวดเร็ว รองรับระบบสั่งงานด้วยเสียงและสัมผัส เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง มีการตัดเย็บที่ประณีตและปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบจดจำตำแหน่งผู้ขับชุดไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารสามารถเปลี่ยนได้มากกว่า หกสิบ เฉดสีทำให้บรรยากาศในรถหรูหราขึ้นไปอีกระดับ ในด้านพื้นที่ใช้สอย Mercedes-Benz C-Class สองพันยี่สิบหก ให้ความกว้างขวางมากขึ้นทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลัง เบาะหลังสามารถพับแยกได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระในห้องท้ายที่รองรับการใช้งานได้อย่างยืดหยุ่น ระบบเสียงรอบทิศทางจาก Burmester ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดเต็มอรรถรสในการฟังเพลงและดูคอนเทนต์ ส่วนระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มทั้งระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนการเบรกอัตโนมัติและกล้องรอบคันที่ให้ความมั่นใจในทุกการขับ ในด้านสมรรถนะ C-Class ปี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายรุ่นเครื่องยนต์ ตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบเทอร์โบที่พัฒนาใหม่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ไปจนถึงปลั๊กอินไฮบริดที่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลขึ้นกว่าเดิม ส่วนในรุ่นสมรรถนะสูง เอ เอ็ม จี ก็ยังคงมีมาให้สำหรับสายแรงระบบเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดทำงานได้อย่างราบรื่นและตอบสนองรวดเร็ว ขับเคลื่อนล้อหลังเป็นมาตรฐานแต่ก็มีรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี ให้เลือกเพื่อการยึดเกาะถนนที่ดียิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างปรับได้ตามโหมดการขับขี่ ทำให้รถสามารถปรับบุคลิกจากการขับแบบนุ่มนวลสบาย ไปจนถึงความสปอร์ตเร้าใจได้ตามใจผู้ขับ ในเรื่องของอัตราเร่งและประสิทธิภาพ รุ่นเครื่องยนต์เบนซินใหม่สามารถทำศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ หกจุดห้า วินาทีขณะที่รุ่น Plug-in Hybrid ก็ทำได้ไม่ต่างกันนัก แต่มีข้อได้เปรียบตรงที่ประหยัดน้ำมันมากกว่า และสามารถวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าได้เกินกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ซึ่งถือว่าตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางใกล้อย่างลงตัว สำหรับราคาจำหน่ายของ Mercedes-Benz C-Class ปี สองพันยี่สิบหก ก็แตกต่างกันไปตามแต่ละรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่เลือกติดตั้ง โดยราคาเปิดตัวในตลาดยุโรปอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ยูโร หรือราวๆเกือบ สอง ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจแตะถึงกว่า เจ็ดหมื่น ยูโร หรือประมาณ สาม ล้านบาทต้นๆสำหรับรุ่น เอ เอ็ม จี หรือรุ่นที่อัดแน่นด้วยออปชั่นเต็มพิกัด ซึ่งแน่นอนว่าหากเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ราคาก็อาจจะขยับขึ้นตามภาษีนำเข้าและอุปกรณ์เฉพาะที่ปรับให้เหมาะกับตลาดไทย โดยรวมแล้ว Mercedes-Benz C-Class สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นรถซีดานหรูที่สร้างสมดุลระหว่างความหรูหรา ความทันสมัยเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับทั้งผู้บริหาร คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความพรีเมียม รวมถึงผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ที่มีทั้งความสบายและความสปอร์ตในคันเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นรถที่ยกระดับมาตรฐานของกลุ่มรถซีดานหรูขนาดกลางขึ้นไปอีกขั้นอย่างแท้จริง นี่คือทั้งหมดขององค์การรีวิว Mercedes-Benz C-Class สองพันยี่สิบหก หวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ หากคุณกำลังมองหารถซีดานหรูคันใหม่ C-Class รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจมากทีเดียว แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า ช่อง Wheel Wonder ขอบคุณครับ